สามสาม เออเออ อ่า ไม่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบหกนะครับตอนนี้ครับขบวน รถด่วนเจ็ดหกวันนี้ช้าแค่สามนาทีนะครับวันนี้ น่าจะ ซิ่งนะครับพกรซิ่งนะครับ น่าจะหลีกน้อยนะครับวันนี้ แรงครับแรง รถแรงนะครับ รถแรงนะครับดูดิครับ หนองคายกรุงเทพนะครับรถนี่บกลเปิดหวีดทักทายแล้ว เมื่อวานก็เปิดนะครับ เออเฮ้ย มาแล้วด่วนเจ็ดหกเมื่อวานก็ทำสี่สามเก้ามาก็เปิดนะ บกลคนผอมๆนะครับ ชูสองนิ้วด้วยนะเมื่อกี้ ฝั่งช่างเครื่อง วันนี้แดดไม่ค่อยแรงนะครับวันนี้เมฆเยอะ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเดี๋ยวดูว่าเที่ยงเที่ยงจะร้อนหรือเปล่า แต่ก็จะเที่ยงแล้วนะครับ วันนี้เจ็ดหกมาเร็วนะครับวันนี้ ไปแล้วครับช้าสามนาทีนะครับ เที่ยงสามสิบเก้านะตอนนี้ขบวนสี่สามสี่วันนี้ช้าอยู่ หนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาที มาแล้วครับเสียงเร่งมาเลย เห็นแต่ไฟมาแต่ไกลๆนะครับ สี่สามสี่นี่ไม่อัพด้วยนะ นี่ขนาดเขาถมหินขึ้นตั้งสูงนะครับทางรถไฟอ่ะ วัชพืชพวกนี้มันยังขึ้นตามมาแบบคุมรางได้อ่ะ เออคือแบบ สุดเกินอ่ะสมัยก่อนสมัยเป็นหมอนไม้นี่เขาแบบ เขาปูหินบางๆเองนะครับเขาไม่ได้ถมสูงขนาดนี้นะครับ รางนี่แทบมองไม่เห็นนะครับช่วงช่วงนี้อ่ะ เห็นแต่หญ้า มาแล้วครับ สี่สามสี่นะครับ รถท้องถิ่นนะครับก็ชุมทางบัวใหญ่ชุมทางแก่งคอยนะครับ หนึ่งศูนย์สองหกหรือเปล่าเนี่ย <coughs> วันนี้รถสินค้าก็จะมีห้าสามนะครับน่าจะช่วงเย็นๆเท่าเมื่อวานนะมั้ง แต่ก็น่าจะช้ากว่าเมื่อวานนะอาจจะค่ำเลยก็ได้เนี่ย สองคันนะครับเท่าเดิม เสียงแหบนะครับ หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้านี่หวีดดังนะครับหนึ่งศูนย์สองหกก็ดังอยู่นะครับ ไปแล้วสี่สามสี่นะครับ ขบวนต่อไปน่าจะเจ็ดห้าแล้วห้าหกนี่ไม่รู้จะกลับตอนไหนนะครับ ตอนนี้บ่ายสองตรงนะครับขบวน เจ็ดสิบห้าวันนี้ช้าอยู่สิบเอ็ดนาทีนะครับ แต่เหมือนจะช้าเพิ่มแล้วนะครับ ด่วนเจ็ดห้านะครับวันนี้ครับ ยังไม่โผล่เลยนะครับ มีสี่สามเก้าตามหลังนะครับแล้วก็ ห้าสามตามมานะครับ ตามหลังกันมานะครับ บ่ายสองหนึ่งนาทีแล้วยังไม่โผล่เลยนะครับทำไมเนี่ยโอ้โหช้าเพิ่มเลยเนี่ย น่าจะช้าสิบ อ่าสิบสามสิบสี่นาทีแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้บ่ายสอง ประมาณบ่ายสองสี่นาทีนะครับ ช้าอยู่ประมาณ สิบ สี่สิบห้านาทีเลยนะครับตอนนี้ ด่วนเจ็ดห้านะครับ <coughs> มีเบาทางนะครับก็เลยช้าเพิ่มนะครับ โดยปกติจะใช้ความเร็วเต็มที่แต่พอมีเบาทางก็ ต้องช้าเพิ่มนะครับ ไหลลงเนินนะครับความเร็วร้อยเลยนะครับ หนึ่งร้อยครับ ตรวจเจ็ดห้านะครับ โอ้โห เสียง เสียงหวีดเพี้ยนมากนะครับ โอเค ผมก็รอคนเดิมนะครับ คนดีคนเดิมนะครับ แหมนั่งอยู่ฝั่งช่างเครื่องนะครับ ก็ดูน่าจะเห็นนะครับ พอกรอคนนี้มาบ่อยมากนะครับ มาบัวใหญ่บ้านอยู่บัวใหญ่นะครับ ก็มาบัวใหญ่นะครับ ก็ทำรถสินค้าบ้างนะครับ รถโดยสารบ้างนะครับ ตอนนี้สี่โมงสิบสามนะครับขบวนสี่สามเก้าตามเวลานะครับวันนี้ โอ้โหวิ่งอย่างเร็วอะ ไม่ใช่รถไฟนะวิ่งเร็วอะ ตามเวลานะมีห้าสามตามหลังมานะครับวันนี้สี่สามเก้า ห้าสามช้าอยู่ไม่ถึงร้อยนะครับวันนี้ วันนี้แสงอาทิตย์ ไม่สวยเหมือนเมื่อวานเลยนะครับเดี๋ยวรอดูช่วงเย็นๆค่ำๆ โอ้มาสี่คันหรือเปล่าครับวันนี้ เหมือนมาสี่คันนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับ เป็นหนึ่งศูนย์สามสี่หรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะหนึ่งศูนย์สามสี่อยู่ข้างหลังนะครับ แสดงว่ามีงานพรุ่งนี้นะครับ หวีดออกปากเดียวนะครับ ช่วงนี้มาสี่คันบ่อยมากนะครับ ช่วงปลายปี มีจนไปถึงเดือนกุมภาเลยนะครับ มาแล้วเร่งมาแล้วน่าจะหนึ่งศูนย์สามสามกับหนึ่งศูนย์สามสี่นะครับ ชุด คันกำลังอ่ะ สามสาม เออเออ อ่า ไม่ หนึ่งศูนย์สามสามกับหนึ่งศูนย์สามสี่นะครับ รอเปิดวีทักทายยกนิ้วให้นะครับ <laughs> วีดใหญ่นะข้างหลังอ่ะ หนึ่งศูนย์สามสี่ก็เริ่มเก่าแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้นะครับ ไปแล้วครับสี่สามเก้ามาสี่คันนะวันนี้ บ่ายสามห้าสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ครับขบวนห้าสามครับ วันนี้ช้าอยู่ประมาณเก้าสิบนาทีนะครับ แสงตอนนี้คือเอ้ยตอนนี้สี่โมงนะสี่โมงห้าสิบเจ็ดนะเมื่อกี้พูดผิด สี่โมงห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่าแสงไอ้ตรงนี้จะเป็นสีทอง ช่วงห้าโมงนะเมื่อวานมาเร็วเอ้ยวันนี้มาเร็วกว่าเมื่อวานนะครับ ทำไมมันเบลอจังวะในกล้องเนี่ย กล้องไม่ชัดเลยนะครับเอ้ยมันแปลกมากเลยเนี่ย มาเร็วกว่าเมื่อวานอยู่นะครับ ห้าห้าสามนะครับ โอ้กล้องไม่ชัดนะครับผม เออ ห้าหนึ่งหนึ่งสามนะครับ ไปแล้วครับขบวนห้าห้าสามนะครับ ก็ช้านะครับ ขากลับก็ช้าเช่นกันนะครับทำให้ขากลับช้าไปด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับขบวนห้าห้าสามนะครับ ไปแล้วไปแล้ว